พันธบัตรรัฐบาลดอกเบี้ยมากกว่าฝากออมทรัพย์ สิบ เท่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RJarntor นะครับ ช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง และไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน วันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเก็บส่วนใหญ่มีสินทรัพย์ส่วนใหญ่ ฝากเอาไว้ในบัญชีธนาคารในรูปแบบของบัญชีออมทรัพย์ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ต้องรีบฟังด่วนๆเลย เพราะว่าเราอาจจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่อยู่ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเงินเย็นนะ เงินเย็นๆที่แบบเราจะไม่ได้ใช้เราเก็บเป็นเงินเก็บระยะยาวนะครับ แล้วอยู่ในออมทรัพย์คือตอนนี้ถามว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ คือดอกเบี้ยมันน้อยมากน้อยในลักษณะที่ว่าเหมือนกับไม่ได้เลยนะครับ คือมันน้อยมาก แล้ววันนี้ต่อจะมานำเสนออีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวของพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งเชื่อได้เลยว่ามือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่เคยเหลียวแล แทบจะไม่เคยสนใจไอตัวพันธบัตรรัฐบาลเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันมีจุดเด่น มันมีจุดดีอยู่สำหรับพันธบัตรรัฐบาลแล้วดอกเบี้ยตอนนี้นะครับ ก็เยอะกว่าออมทรัพย์เนี่ยประมาณสัก สิบ เท่าตัว สิบ เท่าตัวเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับใครที่สนใจเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ
ขั้นแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละแบงก์แต่ละธนาคารตอนนี้เนี่ยนะครับไอ้เจ้าดอกเบี้ยออมทรัพย์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะเราไปเริ่มกันที่แบงก์กรุงเทพนะอ่าฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ กรุงไทย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กสิกร ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไทยพาณิชย์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กรุงศรี ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ยู โอ บี ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทหารไทยธนชาติหรือว่า ที ที บี ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทิสโก้ ศูนย์จุดสองห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ Land and House ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดอกเบี้ยของการฝากออมทรัพย์ของแบงก์ต่างๆจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันน้อยมากๆ มันน้อยขนาดที่ว่าใครฝากเงินออมทรัพย์อยู่อะเราแทบจะไม่เคยไปดูเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยดอกเบี้ยได้เท่าไหร่แบงก์จ่ายดอกเบี้ยเราเท่าไหร่นะเพราะว่า มันเป็นเงินที่เล็กมากมันเป็นเงินที่น้อยมากถึงได้บอกว่าตอนนี้ถ้าใครมีเงินเย็นย้ำนะครับเงินเย็นคือเงินฝากระยะยาวของเราอะเราก็ฝากไปหลายๆปีเราจะไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้เลยเป็นเงินเก็บระยะยาวของเรานะครับมันมีทางเลือกอื่นนะครับที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันเยอะกว่าออมทรัพย์สิบเท่าที่ต่อบอกไปนั่นก็คือพันธบัตรรัฐบาลเรามาดูกันดีกว่าว่าพันธบัตรรัฐบาลที่เราไม่เคยสนใจเลยไม่รู้จักเลยไม่เหลียวแลมันเลยเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันคือตราสารหนี้อย่างหนึ่งนะครับตราสารหนี้เนี่ยคิดง่ายๆว่าถ้าเราซื้อตราสารหนี้เราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ แล้วลูกหนี้ ก็มีหน้าที่ที่จะจ่ายดอกเบี้ยมาให้เราเป็นงวดๆแล้วสุดท้ายก็คืนเงินต้นกลับมา หรือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราซื้อตราสารหนี้ ที่คือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ารัฐบาลเนี่ยกู้เงินเรา รัฐบาลเนี่ยกู้เงินเราแล้วรัฐบาลก็มีหน้าที่ทำอะไรครับจ่ายดอกเบี้ยมาเป็นงวดๆสุดท้าย คืนเงินต้นมาให้กับเราทีนี้ในทางทฤษฎีนะครับทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าเกิด เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับของประเทศที่มีความมั่นคงเนี่ย มันจะถือว่า risk free ไม่มีความเสี่ยงเลยซึ่งประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงประเทศเรามั่นคง เพราะฉะนั้นการที่เราไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนั่นก็หมายความว่ามันไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับไม่มีความเสี่ยงเลยแล้วก็ดอกเบี้ยสูงกว่าการที่เราฝากเงินออมทรัพย์ประมาณสิบเท่าอ่ะเรามาดูว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย ที่เขาออกมาเนี่ยดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นรุ่นของปีสองห้าหกแปดดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บางคนอ่านแล้ว สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นน่าสนใจเลยมันไม่เยอะมันไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ด แปด เก้า หรือแม้กระทั่งว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่าเราต้องอย่าลืมสิครับว่า อันนี้มันคือ เขาเรียกว่าดอกเบี้ยที่มันไม่มีความเสี่ยงไงมันก็ต้องไปเทียบกับสิ่งที่ไม่มีความเสี่ยงเหมือนกันนั่นคืออะไรครับดอกเบี้ยออมทรัพย์ อ่าก็ไปเทียบกับดอกเบี้ยออมทรัพย์ปรากฏว่าเอ้ยเยอะกว่ากันเนี่ยประมาณสิบเท่าเลยซึ่งอันเนี้ยเป็นรุ่นอายุเจ็ดปีนั่นหมายความว่ารัฐบาลเนี่ย กู้เราเป็นระยะเวลาเจ็ดปีก็จะตลอดเจ็ดปีตรงนี้ก็จะมีการจ่ายดอกเบี้ยมาให้เราครับดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายทุกๆสามเดือนนะครับทุกๆสามเดือนจ่ายมาจ่ายมาพอครบเจ็ดปีรัฐบาลก็จะคืนเงินต้นมาให้กับเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็แล้วกันสำหรับการที่จะใช้คำว่าเป็นการลงทุนก็ได้เป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงคือก่อนหน้านี้เราลงทุนอยู่แล้วลงทุนโดยการฝากเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามารู้จัก พันธบัตรรัฐบาลอ่ะลงทุนแบบไม่มีความเสี่ยงดอกเบี้ย สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่ากันสิบเท่าก็ถือว่า happy เดี๋ยวนี้ซื้อก็สะดวกสบายเขาก็จะบอกเลยอ่ะมีทั้งซื้อผ่านแอปเป๋าตังก็มีนะครับซื้อขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยเองนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท หรือก็จะมีการซื้อนะครับอ่าผ่านธนาคารอะไรแบบนี้เขาก็จะบอกช่องทางซึ่งมันไม่ได้ยากเอาแค่ว่าตอนเนี้ย เราต้องดูก่อนว่าตัวเราเองเนี่ย มีเงินเก็บฝากเอาไว้ที่เป็นเงินเย็นนะครับเก็บระยะยาวเนี่ยสมมติเจ็ดปีอย่างเงี้ยจะไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้ แทนที่เราจะฝากเอาไว้เอาเงินเอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์ได้แค่ ศูนย์จุดสองห้า เรามาดูพันธบัตรรัฐบาลดีไหมน่าสนใจหรือเปล่าดอกเบี้ยเยอะกว่ากันสิบเท่าอ่ะเรามาดูตัวเลขเล่นๆตัวเลขก็คือสมมุติว่าเรามีเงินฝากนะครับ หนึ่งหมื่น อ่ะเรามีเงินฝาก หนึ่งหมื่น ถ้าฝากออมทรัพย์ เราจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ปีละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนิดเดียวเองแต่ถ้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็มากกว่ากันสิบเท่าดอกเบี้ยจะกลายเป็น สองร้อยหกสิบห้า บาท ถ้าเรามีเงิน หนึ่งแสนฝากไว้ในออมทรัพย์ก็จะได้ดอกเบี้ย สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็จะได้ สองพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยก็มากกว่ากัน สิบ เท่า ถ้าเงิน หนึ่ง ล้านฝากออมทรัพย์ไว้ดอกเบี้ยได้แค่ปีละ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นดอกเบี้ยจากพันธบัตรรัฐบาลก็ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เห็นไหมครับว่าการที่เพียงแค่เราเนี่ยรู้จักพันธบัตรรัฐบาลนะครับ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ย สร้างผลตอบแทนหรือเพิ่มผลตอบแทนยิ่งกว่ามากกว่าการฝากออมทรัพย์ถึง สิบ เท่าตัว เราอย่าไปมองครับว่าปีละ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลมันไม่เยอะ แต่เราต้องมองว่ามันเยอะกว่าออมทรัพย์ สิบ เท่า ต้องเทียบการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงเหมือนกัน แล้วมันสามารถเพิ่มผลตอบแทนขึ้นมาได้ตั้ง สิบ เท่าตัว ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวครับ สำหรับใครที่ไม่เคยสนใจไม่เคยเหลียวแลนะครับ ต่อไปก็อาจจะไปดูว่าพันธบัตรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการออก ช่วงไหนนะครับ อาจแล้วอาจจะลองค่อยๆซื้อทีละเล็กทีละน้อยอะไรก็ได้นะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับ การเพิ่มเพิ่มผลตอบแทนได้ถึง สิบ เท่านะครับ เป็นอะไรที่มีความน่าสนใจครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพันธบัตรรัฐบาลก็อย่างที่เห็นไปนะครับว่าผลตอบแทนเยอะกว่าการฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ถึง สิบ เท่า เพราะฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เราอยากที่จะเอ่อเก็บเงินเอาไว้ในระยะยาวออมเงินเอาไว้ในระยะยาวหรือลงทุนในระยะยาวและแบบไม่มีความเสี่ยงต้องย้ำว่าไม่มีความเสี่ยงนะครับพอไม่มีความเสี่ยงปุ๊บแล้วได้ผลตอบแทนมากกว่าการฝากออมทรัพย์ สิบ เท่าก็ต้องถือว่ามันเยอะกว่ากันแบบเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยสนใจตัวของพันธบัตรรัฐบาลเลยต่อไปนี้ก็อาจจะลองติดตามข่าวสารผ่านช่องทาง Google นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับว่าเขาจะมีการออกรอบต่อไปเนี่ยนะครับเมื่อไหร่แล้วก็อาจจะถ้าใครสนใจก็ลองซื้อดูได้ถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงแล้วได้ผลตอบแทนเยอะจริงๆครับสำหรับตัวพันธบัตรรัฐบาลนะครับใครที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องอาจารย์ต่อ Channel อาจารย์ต่อเอาไว้ด้วยกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าต่อก็จะมีลงทั้งคลิปสั้นนะครับทั้งคลิปยาวแล้วก็จะมีไลฟ์นะครับชื่อว่ารายการสอนเล่นหุ้นมือใหม่ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาหนึ่งทุ่มนะครับใครที่สนใจอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับส่วนตอนหน้าเนื้อหาสาระเด็ดขาดมะเขือขื่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจตอนหน้าห้ามพลาดบอกได้เลยว่าตอนหน้าเด็ดสุดๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะคือตอนอะไรครับ